สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนจ้าวันนี้พ่อก็มาดามอีสานพามาส้มสวนฝรั่งจ้าสวนสวนในอเมริกาเนาะจ้าเนาะสวนปลูกผักที่ว่าเพิ่นปลูกผักอยู่จ้าพอเป็นจังไดเนาะจ้าเนาะเดี๋ยวมาดามอีสานจะพาย่างเบิ่งจ้าว่ามีผักหยังแหน่อ่าผักไทยๆเฮามีผักหยังแหน่จ้าอากาศอากาศช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงแบบว่าอ่าจะเริ่มเข้าหน้า summer แล้วจ้าก็จะมีผักที่ว่ากำลังสิเพาะปลูกเนาะจ้าเนาะเดี๋ยวจะไหนมาดามอีสานไปเบิ่งกับมาดามอีสานกันเลยจ้าน้องต้นบักสม ต้นบักสมจ้าป๊าดต้นน้อยๆพี่น้องต้นน้อยๆนี่นี่ จะดกป๊าดบักสม เดี๋ยวชิมกันดูสิ ชิมสิ พี่น้องบักนาวจ้าบักนาวอ่ะบักนาวแป้นบ้านเฮา บักนาวอัน นี่จ้ะต้นน้อยๆลูกดกดก พี่น้อง อันนี้บักนาวอันนั้นจ้าบักนาวลูกใหญ่ๆบักนาวอัน เลมอน บักนาวเลมอนใช่ละ บักนาวจ้าบักนาวอันนี้ก็บักนาวน้อยจ้า หนูจะกินละจ้า ใส่ถุงเลยจ้าใส่ถุงเลย ขอบคุณค่ะเก็บเก็บเก็บ อันนี้ต้นบักสมแค่หวานจ้าบักสม บักสมมึงที่ละ ป๊าดหน่อยบักสมนี่จ้ะ นี่บักสมบักสมป๊าด คนเกิดพี่น้อง สมจ้าบักสมพูด กินหอยบานห้าน้องมึงที่ละป๊าดดกเลย มึงพี่น้อง บักสมจ้านี่ มึงที่ละป๊าดดกแห้งดกคักดกว่ามึงที่ละ มึงพี่น้องเสื้อผ้ามึงพุ่น พุ่น หลายแห้งเลยพี่น้อง นี่จ้ะ ป๊าดบ้านเฮาเนาะมีราเป็นราคา นี่ต้นบกกูดจ้าบกกูดนี่ บกกูดต้นบกกูด มึงที่ละต้นหน่อยใบดกดกมีมีราคาจ้ะนี่อันตกกิโลหนึ่งกับประมาณ อ่าสามร้อยสามร้อยสี่ร้อย ไม่หรอกเครื่องกิโลจ้ะเครื่องกิโลประมาณสามร้อยสี่ร้อยบาท ใบกกูดจ้ะนี่นี่ นี่ใบกกูด มึงที่ละพี่น้องมันจะปลูกไว้จังสิ
ที่สองนะเนี้ย
อันนี้จ้ามันไม่ได้ออกผลจ้ะมันกำลังเป็นออกดอกจ้า ต้นเนคทารีนเหรอ
ใช่แล้ว
บ่หูภาษาไทยมีซื้อหยังบุจ้าจ้า
แล้วก็อันนี้ทับทิม
อันนี้ทับทิมจ้ะทับทิมแต่ว่าบ่นี่
กำลังแตกยอด
กำลังแตกยอดคือกันจ้ะเพิ่นปลูกหลายได้จ้ะพี่น้องมึงที่ล่ะ
อือหือ
มึงเอ็นนึงจ้ะอืม นี่จ้ะก็จะเป็นแบบนี้ละจ้ะสวนอันพักในอเมริกาจ้ะไม่ต้นกล้วยตายละจ้ะนี่จ้ะ
ยังไม่ตาย
เริ่มเริ่มจะตายเพราะมัน
กำลังกำลังขึ้น
มันอันจ้ะมันหนามันหนาหนาวพักก็จะเป็นจังสิละจ้ะเดี๋ยวหนาหอนมันก็สิหลายจ้ะนี่ เดี๋ยว ออกดอกกันนี้งามงาม สวยจังเลย สวยมากเลย โอ้พี่น้องมา ต้นต้นบักส้มโอจ้า ส้มโอเอ๊ะมึงที่เราพี่น้อง ต้นน้อยๆนี่นี่ต้นน้อยๆเอ๊ะ คักคักคักดกดกดกมึงที่ละ เอ๊ะดกแห้งพี่น้องต้นน้อยๆดก อันนี้จ้าพี่น้องต้นบักเลนหรือว่าต้นบักเขือเทศจ้านี่จ้าก็จะปลูกไว้แบบนี้จ้านี่จ้าพี่น้องมึงที่ละ นี่จ้า ใส่กระถางไว้แบบนี้จ้า นี่จ้า อันนี้จ้าต้นกล้าที่เพิ่นเพาะจากเมล็ดเนาะจ้าเนาะนี่จ้ามันจะเพาะข้างในจ้ามันจะใส่ไฟนี่มันอุ่นๆเนาะจ้าเพราะว่าข้างนอกมันหนาวยังหนาวอยู่จ้านี่จ้ามันจะปลูกในเฮียนนี่จ้าพี่น้องนี่จ้านี่ ปลูกไว้แบบนี้จ้านี่จ้ามึงที่ละ
อัน อันนี้เมล็ดทานตะวัน
เล็กทานตะวันจ้าปลูกไว้แบบนี้จ้า
อันนี้เดี๋ยวจะได้กินประมาณอาทิตย์หน้า
นี่จ้า ผักออร์แกนิกจ้า เพราะว่าหน้าหนาวมันนั่นมันปลูกข้างนอกไปได้จ้ามันจะเพาะแบบนี้ไว้จ้านี่จ้ามึงจ้าพี่น้อง เดี๋ยวเฮาอันมันใหญ่จังหน่อยก็ไปลงดินจ้า นี่จ้าเนาะแบบนี้จ้า อันนี้จ้าพี่น้อง จ้า ก็ อัน ใบอัน โหระพาจ้าที่ว่าเฮาเฮาซื้อมากินล่ะจ้าเฮาก็เด็ดอันออกแล้วก็เฮามาเสียบจ้าเสียบลงดินแบบนี้จ้าก็จะขึ้นได้จ้าพี่น้องมันอุ่นๆเพราะว่าในเฮือนในเฮือนมันเปิดอ่ะฮีเตอร์เปิดเครื่อง ทำความอุ่นเนาะจ้าเนาะมันความร้อนมันก็สิ เฮ็ดให้ผักเกิดได้จ้าแบบนี้จ้า พอมันติดแล้วเขาก็ไปลงดินเลยจ้ะข้างนอกนะจ้ะ พี่น้องเขาจะบังฟังนี่จ้าต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้ก็ยิกก็ยืยหลายจ้านี่เบิ้ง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 
เออ อุ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บนึงเห็นไหมเศษมะนาวอุ้ยบางทีถ้าเคลียร์เคลียร์หลายรอบเขานี่ไง
เศษผักจ้ะ
เคลียร์หลายรอบเขาก็ อะไรนะ เนี่ยดูสิ
อืมทำนี่ก็เป็นปุ๋ยได้จ้านี่จ้ะ
เห็นไหม เออ อุ้ยอันนี้มีกลิ่นนิดนึง
พวก งัวควายพวกมีจ้ะมันมีขี่ก็ได้ขี่ใส่เดือนนี่แหละจ้ะ นี่จ้ะปิดก็จะปิดไว้แบบนี้จ้ะ นี่จ้ะปิดฝังดินไว้จ้ะ
เอาแบบง่ายๆอ่ะ
พอมันขี่แล้วเขาก็มาใส่ผักเนาะจ้ะเนาะ
เดือนทำงานกันหรือเปล่า
วิธีเฮ็ดเฮ็ดปุ๋ยจ้ะนี่จ้ะเพิ่นจะเอาอันคอมโพสต์เนาะจ้ะเนาะ
เดี๋ยวนะ เศษอาหาร
คอมโพสต์มันจะเอาเศษอาหารพวกนั้นจ้ะมาให้
ดูสิ
มึงจ้ะพี่น้อง กระยึกกระยึกกระยึก
ไส้เดือน
เนี่ยพี่น้องมันเป็นจะเป็นปุ๋ยจ้ะพี่น้อง
ไส้เดือน
มันจะเอาเศษอาหารเศษผักเศษหยังมาเทลงนี่จ้ะเพิ่นก็จะเอาโป๊ะไว้จ้ะเบิ่งเบิ่ง
ไม่มีกลิ่นด้วยนะ
เปิดอีกดิ
อ่ะไม่มีกลิ่นนะ
ป๊าดพี่น้องมันอยู่ใหญ่อยู่ใหญ่ ตัวตัวน้อยตัวนิด จ้ะ อันนี้จ้าพี่น้องที่ว่าเพิ่นกาเพิ่นกาเบี้ยนิดหน่อยไว้จ้านี่จ้าเพิ่นจะเฮ็ดแบบนี้ไว้จ้าเห็นบ่พี่น้องมันจะมีซุกินี่ อ่ามีหยังก็หลายอย่างอยู่จ้ะ
มีดอกผักบุ้งก็มี
นี่จ้ะ ดอกผักบุ้งผัก คะน้ากะหล่ำผักกาดจ้ะ นี่จ้ะ นี่พี่น้องเพิ่นจะเพิ่นจะเฮ็ดไว้แบบนี้จ้ะ
ข้าวโพด
นี่จ้ะคอยเอาไปลงดินเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะเฮ็ดไว้แบบนี้จ้ะจะพอนไปลงดินจ้ะ นี่จ้ะ ลงพี่น้อง เป็นแบบนี้แหละจ้าสวนผักในอเมริกาจ้ะ ง่ายๆแต่ว่ากะ กินได้คือกันจ้ะ บ่ต้องซื้อจ้ะ อันนี้งามบ่พี่น้องเบิ่งไทยเบิ่งจ้ะ นี่จ้าเพิ่นจัดนะฮักนะฮักจ้ะ จ้ะ
นี่ยูรู้ไหมว่ามีผักอยู่สองอย่างที่นี่ปลูกแล้วยังไม่สำเร็จก็คือ อ่ามิ้นท์กับไอ้ตัวเนี้ย เดี๋ยวนะขอดึงออก
ตะไคร้เหรอตะไคร้มันตะไคร้มันปลูกยาก
อืม เออใช่ใช่อากาศมันไม่เหมือนบ้านเราเนาะ อันนี้นี่ปลูกอะไรเนี่ย Japanese spinach ไอ้ผักอะไรนะผักขม
ตัวนี้กินได้ไหม
ญี่ปุ่น เอ่อตัวไหนอะ
นี่ดอกไม้
ดอกไม้นี้น่าจะได้นะสันสนีจำไม่ได้ ว่ามันกินได้หรือเปล่า แต่มันน่ารักเนาะ แล้วก็นี่สตรอเบอรี่
ไหนสตรอเบอรี่
เพิ่งเอาลง เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
อืมนี่ไงอันนี้พี่น้องเพิ่นปลูกสตรอเบอรี่น้ำนะจ้านี่จ้านี่สตรอเบอรี่แต่ว่าเพิ่งเอาลงจ้าเพราะว่ามันมันมันกำลังจะหมดหน้าหนาวนะจ้าเนาะนี่มันก็จะมันก็จะปลูกผักพวกนี้ได้จ้า
อ่า
พี่น้อง
ช่วงที่เอาผักลงช่วงเนี้ย
มันก็จะบอกคือบ้านเฮาปานใดนะจ้าเพราะว่าพี่น้องมันนั่น อากาศมันมันมันจะเปิดปลูกผักได้แค่ช่วงหน้าหน้า หน้าร้อนเนาะจ้าเนาะแต่ว่าหน้าหนาวนี่คือเกิดรับคือคือว่า มันอันนั้นจ้ามันผักมันจะบ่งามจ้ะมันจะ ตายจ้ะเพราะอากาศมันเย็นแห้งจ้ะนี่จ้ะนี่พี่น้องพอปลูกไว้แบบนี้จ้ะกินกินน้ำคั่วเลี่ยนจ้ะ จ้ะพี่น้องนี่ที่เลย จ้ะ
ทีจ้ะ
อันนี้จ้ะพี่น้องก็จะเป็นพาสลีย์จ้ะพาสลีย์ฝรั่งจ้ะ
แล้วนั้นบ้าง
นี่หัวกระเทียมยักษ์จ้ะ ธรรมดาวิสานเอาไปใส่เอาไปใส่ตำบักหุ่งอ่ะจ้ะนี่จ้ะ เบิ่งพี่น้องมันจะปลูกแบบนี้จ้ะมันจะเป็นสวยแบบนี้จ้ะพี่น้องไปเบิ่งนี่จ้ะ
บ้าน
นี่จ้ะตอนนี้มันก็ยังอัน มันในเขานาอันยังเป็นหนาหนาวอยู่นะจ้ะเนาะผักก็จะ อ่าบ่ไข่อันปานใดจ้ะนี่จ้ะ พี่น้องมาได้ทานใส่เบิ่งจ้ะนี่จ้ะเพิ่นปลูกแบบนี้จ้ะ แต่ว่าบ้านมาดามอีสานนั่นบ่มีเวลาปลูกจ้ะ ซื้อกินเอาจ้ะ เวลาที่งานอันนี้จ้ะหัวกะหล่ำจ้ะพี่น้องว้าด
เหลือหัวเดียวนะ
งามครับพี่น้องคุณที่ล่ะ
อันนี้อันนี้ไม่ออกดอก
เบิ่งที่ล่ะพี่น้อง
อันนี้กินไม่กินไม่ได้กินได้แต่ว่าไม่อร่อย
งามครับพี่น้อง ผมเวลาถ่ายเบิ่งของตื่นเต้นตื่นเต้นจ้า
ดูดิมันอุ้ยดูมันไม่ตายกันอ่ะสันสนีแต่มันออกไปไม่ได้
เบิ่งพี่น้อง อันนี้อันนี้อันโตบ่มักได้จ้ะนี่โตเฮาบ่มัก มันมากินผักเฮาจ้ะ จับมันใส่ ลงนรกซะเถอะจ้ะลงไปเลยจ้า
ใส่บ่อน้ำ ถ้าจริงๆอ่ะนี่ใช้น้ำร้อนนะ
ลวกมันเหรอ
เออถ้าไม่งั้นมันไม่ตายมันตายยากนะ
พี่น้องนี่เป็นเฮ็ดแบบนี้จ้ะ
อยากดูอยากดูอีกถังไหมล่ะ
เพิ่นเพิ่นเพิ่นมีเวลาหลายจ้ะนี่จ้ะเพิ่นบ่ค่อยได้เฮ็ดงานเนาะมาดามอีสานเฮ็ดงานตลอด เพิ่นก็จะเฮ็ดสวนจ้ะเพิ่นมาเฮ็ดสวนมาดามอีสานเลยอยากมาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งจ้าว่าการเฮ็ดสวนในอเมริกาเป็นจังไดเนาะจ้ะเนาะนี่จ้ะ นี่ก็ปลูกไว้กินเองจ้าบ่ต้องซื้อจ้าผักบางบางอย่างมันหาหากินยากจ้ะนี่จ้ะนี่จ้ะ
กีวีมีต้นกีวี
แต่ก่อนมาดามอีสานก็ปลูกจ้ะเดี๋ยวแต่ก่อนน่ะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ เฮ็ดงานทุกมื้อบ่ค่อยได้ปลูกจ้ะนี่นี่เบิ่งพี่น้อง ผักกาดจ้าผักกาดผักกาดกระปนจ้า นี่จ้ะมึงที่ละงามบ่พี่น้องป๊าด นี่พี่น้องสวนผักจ้ะ
อุ้ยมีเต็มเลยสันสนี
อันนี้จ้าพี่น้องผักกาดจ้าผักกาดบ้านเฮาจ้าหมูมาดามอีสานหมูมาดามอีสานเพาะจ้านี่จ้าอันนี้เป็นเพาะแบบนี้นะจ้าน้ำมันนี่มาดามอีสานพามาเบิ่งจ้านี่จ้า เบิ่งติละพี่น้องคือบ้านเฮาบ่จ้านี่พี่น้องเก็บไปกินกับป่นจ้ารักคุณไปกินกับป่น อันนี้จ้าอ่าดอกกะหล่ำจ้าดอกหัวกะหล่ำนี่จ้ะจะเป็นแบบนี้จ้าพี่น้องป๊าดงามค่ะพี่น้องมึงติละ คุณจ้าอันนึงจ้ะคุณคุณพี่น้อง อันนี้ผักเคลจ้า ผักเคลมันเป็นคล้ายๆคะน้าพันธุ์สายพันธุ์เดียวกันกับคะน้าบ้านเฮาจ้าพี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องงามบ่พี่น้องงามสะออนสะออนจ้า อันนี้จ้าเพิ่นจะปลูกหลายอย่างเลยจ้านี่จ้า มีหลายอย่างให้จ้ะอันนี้ม้ามาจ้ะม้าน้ำน้ำจ้ะ อันนี้จ้าต้นกระเทียมจ้าเพิ่นจะเพาะแบบนี้ไว้จ้ะ
กระเทียม
นี่จ้ะ อันนี้จ้ะอันนี้ ผักอะไร
ผักเอ่อ celery อ่ะ ผักเอ่อกุ้ยช่ายเอ้ย
ผักขึ้นช่ายบ้านเฮาจ้าอันนี้ผักขึ้นช่ายบ้านเฮาจ้า
ขึ้นช่ายโทษที
อันนี้ถั่วจ้า
ถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาวจ้าบ้านเฮามันเพาะแบบนี้จ้าพี่น้องเบิ่งที่ล่ะ มันจะเข้านาอ่านา summer นาฮ้อนนะจ้ามันจะ อ่าเดี๋ยวผักก็งามจ้านี่จ้าเพิ่นเฮ็ดแบบนี้จ้าเพิ่นสิกระถางกระถางอันนี้จ้า
อันนี้ก็ใช่ขึ้นช่าย
อันนี้คือการปลูกผักในอเมริกานะจ้าปลูกในกระถางจ้างามบ่จ้านี่อันนี้ผักขึ้นช่ายจ้า เอาไปใส่ อ่ายำนะจ้าเนาะ อันนี้
ผักชีจ้า
ผักซี่จ้าหรือว่าผักหอมป้อมบ้านเฮาจ้านี่จ้าแม่นแม่นจ้างามนะพี่น้องอันนี้ ใบ ใบหยังนี่
ไปมิ้นท์
ใบมิ่นจ้าผักใบมิ่น
ลองชิมได้นะสันจะ
อุ้ยอันนี้จ้าอัน
ผักชีลาว
ผักซีลาวจ้าซีลาวโอเคจ้าพี่น้องวันนี้มาดามอีสานกับผ้ามาเบิงเนาะจ้าเนาะมาเบิงสวนผักการปลูกผักในอเมริกาจ้าการเตรียมผักไว้ปลูกในในในพื้นที่หน่อยๆเนาะจ้าเนาะที่ว่า เมืองที่ว่าแคลิฟอร์เนียที่ว่ามาดามอีสานอยู่เนาะจ้าว่าเป็นจังไดเนาะไง แม่กับมาดามว่าขอฝากกดไลค์กดแชร์ให้มาดามเพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามได้มีคลิปต่อๆไปนะคะสวัสดีจ้า